สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักครับ คลิปนี้เราจะมาขยายพันธุ์ไผ่เขียวนะครับ หรือไผ่สร้างไผ่นะครับ ซึ่งผมชอบลำมากเลยนะครับ ลำเขาเขียวแล้วก็ตรงสวย ใช้ทำโต๊ะทำแคร่สวยงามนะครับ แล้วหน่อ ก็มีรสชาติที่อร่อยนะครับ ช่วงฤดูฝนนี้ก็ออกหน่อให้กินมากมายนะครับ เราจะ ไม่ต้องใช้แฉลงขุดก็ได้นะเนี่ย ใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดได้เลยนะครับ ตัดแล้วก็ไปฝังดิน ชำจะปลูกลงดินเลยก็ได้ หรือจะชำก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ อร่อยมากไผ่เขียวไผ่สร้างไผ่ นี่ก็เป็นกิ่งที่ผมตัดเมื่อวานนะครับ ไม่ได้ขุดตัดง่ายๆนะครับ ตัดแล้วก็เอามาใส่กระถางชำ แต่ว่ากิ่งเนี้ยผมจะไปปลูกลงดินเลยนะครับ แล้วก็มาตัดกันก่อน ผมเลือกแล้วละว่าผมจะเอากิ่งนี้นะครับ ดูดิ มีตา มีหน่อมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เลื่อยตัดนะครับ ตรงนี้ เลื่อยตัดมันจะตัดง่ายนะครับ ไม่เหนื่อย ถ้าใช้แฉลงขุดมันจะต้องใช้แรงนะครับ บางคนมือพองเลย อ่ะ ไม่ต้องมาช่วย ไอ้เจ้ารับเงินรับทองไม่ต้องช่วย เดี๋ยวผมจะไปตัดละ ขอวางกล้องไว้ตรงนี้นะครับ อุปกรณ์มา วางลงแล้วก็ตัดตัดตัด ไม่เหนื่อยนะถ้าทำแบบนี้ไม่เหนื่อยครับทุกคน ตอนนี้เลื่อยครับผ่านการใช้งานมาแล้ว นะครับ ความคม เรายังไม่ได้รับ <laughs> เนี่ย สวยไหมทุกคน รากเริ่มออกแล้วเห็นไหม ก็จะมีรากเริ่มออกติดง่ายมากเลยนะครับผม แล้วก็ มีหน่อด้วย ตรงปลายยอด เนี่ยที่เขาจะแตกใบ ไม่เหนื่อยแต่ทำไมหอบ <laughs> มันก็ออกแรงเหมือนกันนะ แต่คือมันไม่ได้เจ็บมือเหมือนใช้แฉลงขุดนะมันเจ็บมือกว่า ไปเดี๋ยวผมจะไปขุดหลุมละ จะไปขุดหลุม ไหมหอมไหมหอมไหม รับเงินรับทองหอมไหม วิธีปลูกขยายพันธุ์ไผ่แบบง่ายๆนะครับ เห็นไหมรากเขา ยัง มีความเขียวอยู่อย่างเงี้ยดีเลย ก็เอาวางนอนลงไปแบบอ้อยเลยนะครับผมขุดหลุมเสร็จแล้วนะ เห็นไหมครับ ขุดหลุมเสร็จแล้วเราก็วางนอนแบบอ้อยแบบเนี้ย กลบดินครับทุกคน และดินผม ดำดีจังร่วนซุย ก็ระบายน้ำดีนะครับ ระบายน้ำดี ดินลพบุรีครับบ้านผมอยู่ลพบุรี นี่เดี๋ยวเราจะโผล่หน่อไว้ ให้เขาหายใจ เดี๋ยวมันจะได้ไม่ได้มีแค่หน่อนี้หรอกนะตามตาตามอะไรมันจะ แทงหน่อใหม่ขึ้นมาพึบพับแต่หน่อนี้น่าจะเป็นหน่อแรกนะครับเพราะเขามีติดลำมาแล้ว ติดมีลำไผ่แล้ว แล้วก็รดน้ำครับทุกคนง่ายๆรดน้ำไว้เลย ครับ ออกหน่อแล้วไหวไหม <laughs> จริงๆไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะครับเพราะว่าฝนตกทุกวันช่วงนี้ แต่ทุกการปลูกนะครับก็ควรจะรดไม่มากก็น้อย ขอบคุณที่รับชมครับผม โชคดีเป็นของทุกคนนะครับมีความสุขในการปลูกต้นไม้ครับถ้าจะดูทำอาหารก็ไปดูห้อง ของจ่าเอ Channel นะครับเป็นอีกช่องหนึ่งนะครับผม เป็นอีกห้องหนึ่งของ ยูทูบเบอร์ ช่องนี้ก็จะเป็นหอมไอดินแนวปลูกต้นไม้นะครับไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับ ไม้ผล ไม้ไผ่นี่ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ แค่นี้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับฝากติดตามด้วยนะครับ